หนองสาเป็นตาอยู่ให้ งัวเพิ่นไอ้ทัดตินั่นซิน
เออ โอ้ยเลี้ยงงัวอยู่จังซี่ล่ะค่ะงัวบ่ได้ออกจาก
อันทางพุ่นน้ำซีตินั่นน่ะ ป๊าดเฮาจำบ่ได้เลยเด้มานี่
พากันมาหยังเนี่ย
มาเล่นมาเอาผักอีหยังก็ล่ะ
ผักกุ้มอ่ะ
ผักบ่ผักไอ้ผักใส่ไปใส่งานนี่ล่ะ พากันบ่ไปตลาดน้ำเพิ่นก็เลยมาเก็บผักใส่อยากมาเบิ่งซี่นำบ่เห็นโดนแล้ว บ่เห็นทางนี้โดนแล้วป๊าดสินตัวปลูกไม้ที่ต้นมะพร้าวนั่นน่ะ
ต้นเก่าจ้ะ
คือดีแท้
อยู่จังซี่ล่ะ
อื้อบ่ดิเขาจำบ่ได้เลยเด้นี่จำบ่ได้เลยใส่หม่องส่งน้ำ
นั่นเด้
ว่ามาบ่ฮอดจ้า
ก็ขึ้นหน้าเฮานี่
ป้าเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องงัวเพิ่นแหม งัวเพิ่นแหมพุ่นน่ะจักโตก่อนนี่10 ตัว 10 ตัว 10 ตัว
เห็นเพิ่นมาฮอดแหม
10 โตป๊าดงัวแหม เบิ่งบักม่วงพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ขึ้นบ้านจักเทื่อเลยพุ่นน่ะ หม่องเพิ่นอยู่เอาจักรลงมาเย็บบ้านพร้อมลงมาเย็บนี่พร้อม
ยาให้งัวอยู่พ่อปานนี้แล้วเฒ่า
ไอ้ทาดเซามีแห้งนี่เด้อ เซามีแห้งนี่เด้อพุ่นสาหน่วยหนึ่ง สาหน่วยหนึ่งหมู่เฮาสิเมียแล้วเด้เฒ่า เบิ่งน้ำคลอง ถ้าน้ำคลองแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีฮอดบันไดเล่นเลย
ใช่ล่ะอู้มีฮอดบันไดโดดแม่ลัดโดดแม่ โดดแม่ลัดเดี๋ยวน้ำก้นไปเปะ ฮะ แหนงหน่อไม้อยู่ไส เบิ่งแหนงหน่อไม้จะข้าวในลัด บ่เอาดอกเฒ่ามันนั่นยากน้ำมัน ป๊าดแหนงหน่อไม้แม่พี่น้อง แหนงหน่อไม้ป๊าดโธ่ แหนงหน่อไม้ พอเป็นแหนง แหนงหน่อไม้น้อยเบิ่งดูเต็มอยู่
มันได้ขึ้นยาวกูละทางเพียมันขึ้นสับลาบอยู่
ทางนี้กับแม่น้ำคลองโดดตามอยู่นี่
ไปให้ยาช้างต้มแม่เพียงหักเอาแม่
ทางนั้นกับแม่น้ำ บรรยากาศดีดีพี่น้อง
มื้ออื่นออกมาเอาป่าไปให้ยากิน
ป้าเป็นเฮาเฮาก็บ่มาอยู่บ้านเดี๋ยวนี้เฮามาอยู่ทงเลยเด้เป็นแต่อยู่ป่านนี้
ผู้เจ้าสาป่าบ่มื้อ ดูไปนี่
เป็นแต่อยู่ป่านนี้พี่น้องเอ้ยเย็นเย็น เย็นมากเลยค่ะ
เก็บ
ปลาหยังแน่
ปลาดุกปลานิ่นปลาขาวปลาดุก
ปลาดุกปลานิ่น
นี่แหละ
ของเพิ่นอยู่นี่ก็เรือ
เออ
ป๊าดมีหมดสุอย่างของว่า คอกวัวนะคะ
คนเขาเล่นกันว่าซั่น
นี่มีฮอดบันไดโดด มันเลิกปานใดนี่น้ำคลองนี่
เที่ยง
ฮะ
พวกเนี้ยน่ะ
เพียงเอิกผู้ใหญ่
เด็กน้อย
อ๋อ เพียงเอิกเด็กน้อย เพียงเอิกเด็กน้อย
เล่นแล้วมันตายน้ำบ่เป็น ไปมันเล่นแล้วแหละ
เออ
ตายน้ำบ่เป็นแม่
แม่มันใหญ่แม่มันเลยเป็นตาเล่น
เนาะ
กว้าง
มันเย็นนำแม่
แล้วมันหุ่มเนี่ยมื้อเช้า
แม่น โอ้ย แต่แม่นดีให้ เฮ็ดฮอดบันไดให้หลาน
เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย